สวัสดีค่ะ ริต้า ศรีริต้า เจนเซ่น อวดคลิปลูกชายแก้มป่องมีเหนียง2ชั้นแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ตอนนี้สมบูรณ์แบบสุดๆไปแล้วล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของคุณแม่คนสวยศรีริต้า เจนเซ่นกับคุณพ่อกรณ์ณรงค์เดชค่ะโดยเมื่อช่วง1เดือนที่ผ่านมาคุณแม่ริต้าได้คลอดลูกชายคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะโดยตั้งชื่อว่าน้องกวินเด็กชายกวินอัศวินเจนเซ่นณรงค์เดชค่ะ และแน่นอนนะคะว่าชาวเน็ตหลายๆคนต่างก็พากันฮือฮาในเรื่องของหุ่นหลังคลอดของคุณแม่เป็นจำนวนมากค่ะเพราะทั้งเป๊ะทั้งปังเหมือนไม่เคยผ่านการตั้งท้องมายังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ ล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมของแม่ริต้าก็ได้โพสต์คลิปของลูกชายในวัย1เดือนค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องกวินโตเร็วมากแก้มยุ้ยสุดๆโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าที่ผมอ้วนเพราะผมหยุดกินไม่ได้ค่ะ